ตาเอ้ยมาเฝ้าให้พ่ออัน นี่เด้อลูกเด้อ นี่บ่ตา ถ้าพี่น้องมาตัดมันครับมื้อนี้มาตัดมันมาตัดมันครับมาตัดมัน
โอ้ยบอกว่าพอแล้วพอแล้วยัง มาอยู่ เลิกแล้วเด้อพอแล้ว
เอาประมาณหนึ่งชั่วโมงหานาทีเด้อลูกเด้อ พาพี่น้องมาตัดมันครับตัดมัน เฮาต้องตัดมันครับ ก่อนมันสิตัดเฮา <laughs> เอามีดไม่พอบัดนี้ใช้มีด มีดไม่พอดวงหนึ่ง ป้าไปหาลาได้อ้ายเฮ็ดให้ลูก ของหนูกับป้าไปหาลาเอาผ้ามาให้พ่อ มีดมามีดมา บ่แม่นอยู่ในรถพุ่นบ่อยู่รถซาเล้งพุ่นเอามา
นี่นี่กับอันนี้
เอาอัน เอาอันนั้นเด้อ เอาเอาของหนูเปิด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 เศร้าใส่ออกค่อยๆก็ได้
แล้วว่ามีเน็ต
ของน้องมีบ่
ไม่มี
จุงเบยพ่อยืมเนี่ยสมองหนึ่งเท่าเดียวลูก พ่อยืมโทรศัพท์เนี่ย เปิดเศร้าใส่ลูก เข้าไปในเศร้าเศร้าตัวใดก็ได้ เศร้าพินนะ เอาบ่มีบ่ลูก เอาบ่เปิด
มีอยู่ได้หล่ะจูนยังแซ่ให้ใหญ่อยู่
คือสูงแท้หำ คือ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 เฮ็ดสูงแท้ โอ้มันย้อนลงพอดีนั่นล่ะนั่น ขอบคุณครับลมบนหนึ่งท่านครับ ลมบนหนึ่งท่านขอบคุณมากมากครับ อย่าหนูหนูอย่าให้เสียงสาวแห้งเด้อลูกเด้อ การการว่าได้ชั่วโมงหานาทีก็หยุด บอกบอกเพิ่นหยุด บอกลาโลด มันบัดเทื่อพออันนี้ แล้วก็จังบัดเทื่อพอมาตัวนี้หนูก็จังแต่ว่าให้กล้องนี่อยู่ในห่มตลอดเพราะว่ามันร้อนลูก สามสามลมบนหนึ่งไลค์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมื้อนี้ผ้ามาเบิงตัดมันครับตัดมันดีกว่ามันจะตัดเราเราต้องตัดมันครับผม ม้วนนี่ถิ่มแม่นบ่ต้นนี้เอาแม่นบ่นี่ ม้วนต้นต้นนี่เอาแม่นบ่นี่
ต้นต้นเงินต้นเงินหมูที่ซื้อ ซื้อนามสกุลมันซื้อมาคุ้ยเลย
แม่นบ่
เออนามสกุลมันเหมือนคล้ายๆกับคุ้ยเลย
เอาแบบใหม่ แบบนี้บ่ได้ ใช้ละมีดบ่
ดูพี่
เพิ่นระบบเสียงลูก
เขาก็รอ
กำลังเปิด
เอาใส่ก็เอาไป มันก็บ่เงียบ
นั่นบ่
ไอ้ผูกเชือกมันก็จะ
เราผูกได้แล้ว
พ่อเข้าเจ้าสวัสดี
เออเฮาก็สวัสดีพิมพ์ใส่ต้องสวัสดี แล้วก็พิมพ์ใส่บอกคือ ตัดมันครับตัดมันดีกว่ามันจะตัดเรา เราต้องตัดมันครับก่อนมันจะตัดเรา
โอ้ยงอน อืม
เดี๋ยว
ตัดเอาเด้อครับนี่ตัดเอาเด้อครับบ่แม่นตัดทิ่มครับ ตัดเอาครับตัดเอา
เอายังจน ตอนนั้นไอ้เรา เพลงไอ้ไงหลังเลย ไอ้ซื้อยังก่อน เขา
ตัดเอานะครับตัดเอา
ไอ้ซื้อจูนเหรอ จูเนียร์เหรอ เออเออโอเค เออไอ้คือว่าฟอสไอ้ดูว่าซื้อที่ไหนเอ้ย
บทโตกหรอ ไอ้ที่มาใส่กับกีฬานี่
ได้บอก
อ้าวผมอยากมันตึงเลยดิ
ตึงปั๊บเลยเหรอ เฮ้ยเขารับทำอะไรเด็ก
ไม่นี่หรอก
ยืนเปิดเศร้าเหรอ
ดูมวยไอ้จูน
เปิดบ่ได้มันบ่มีเน็ต
อยู่ก่อน
เอาไปโหลด
มาเจ้าล่ะ คือปอนึง
ลูกก็เว้าใส่น้ำเด้อลูกเด้อเว้าไปน้ำภาคไปน้ำลูก ภาคไปพอน้ำ
มันก็สั่นใช่ปะ
แล้วพอแล้ว ไปทำไป มาจน
สึกนี้จูนไม่อยากเหรอวะอัดอัดเอาซะก่อนนะ
เอามาปลูกสิก็ได้ตัวต้นน้อย
โอ้ย
ที่นั่งไหน
หายังไม่เข้าแน่ ลงคะลงคะว้าย
อหย่างอ่ะไอ้มาเอาเสือกญาติหยังก็นั่งไปที่ละบ่รู้ได้นี่นี่อืมบ่รู้
ถ้าถ้าพ่อมาไกลหนูก็พากต้องก็ได้
บ่ยินใครดอกไอ้มันนั่งปกมวยอยู่นี่
ถ้ายังไม่จะออกมันมีของน้ำ
ตัวน้อยเป็นหนุ่มเลยอะ เอ้า
อ่ะ
นายคนเลย ม่วนครับ
เออน่ะมันว่าเสียงหัว หนึ่งสอง สองกอง สองกองสองกอง
โอ๊ยแดดต้องตา
บ่ได้นับแต่กองละจักอันล่ะ
หัน หันหุ่นจูน
โอ้ยบ่ได้นับจักอันเลย
ให้เดี๋ยวมันตกโอ๊ตที่มันออก หันหุ่นเออ
ไม่ได้นับเลย
บอกว่าตรง ลามมาแทงหัวใจ
เอาตัวนี้ ตัวนี้จะใกล้ลูกจะมันตัวนี้ เอามาคมนี่
เอาน้ำมาแทงหัว สิจังได้เธอบ่หายเป็นว่า เขาไม่ให้ฟัง
ห้องยังไงจูน
ร้องเพลง
ฮะอีหล่าห้องหยัง
ร้องเพลง
ห้องเพลงหยัง
ร้องเพลงเราไป
จูนมานี่จูน
ฮะ
มานี่มานี่
เนี่ย
เออมานี่
เราทดสอบดีกว่า
เออมา
เอาว่าก็นั่งบังที่ล่ะ
อีหล่าโตหนักมานี่
บ่ให้ละตัวนักกว่าละ ทำนี่ต้นหน่อยโห
ถ้าบ่อยู่กับเสียขาดเด้อเสือกหน่อยแห้ง
ลูกค้า
ได้อยู่
บอกแล้ว เออก็น่าเห็นตัวก็ต้องมาแย่งมาเลย
ไอ้ไปฟันน้ำมัน
เอาไว้ถึงมาแค่เสือกอะบ่
อืมโอ้ย เอ้ามีที่ไหนวะ
เปิดบ่ได้เลยบ่ลูก
เอ้ามีที่ไหน
จ้า
ยังก็ว่า
เปิดบ่ได้เลยบ่
บ่บ่มีเน็ตเน็ตช้า
เอาไอ้อยู่
ฮะ
เฮ็ดกันเอาอยู่
เอา
สิปล่อยให้ มีขึ้นบ่ อืมมีอยู่ ท้องสีคือสิบ่ได้แน่บ่ ใช่บ่ท้อง แป๊บแป๊บโต
มันขึ้น
เปิดอะเห็นยัง แป๊บแป๊บโต ได้อยู่บ่
อุ้ยเป็นยังไงก็บ่เห็นว่ะ โอ้ย อ้ายว่างอะบ่เห็นเลย
อ๋อคือกี่หูแล้วนำล่ะ ก็ คันขึ้นบ่ดีก็เปิดเบิ่งเอาเด้อย่างหาขึ้นเบิ่งเอาข้างหลายนี่
จ้ะ
มันขึ้นบ่ดี
พ่อหนูก็เขา เอา อีเขาฟาดหัวหล่ะ น่าโซ